มาติดตามประเด็นร้อนในสังคมไทยกันค่ะกับดิฉันฉันชนกเสียงใส วันนี้ค่ะได้ยินมาแว่วๆว่าสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะจะเดินทางมาพบนายทักษิณเป็นการส่วนตัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันค่ะอ่ะยังไงเดี๋ยวเรานะคะมาเข้าประเด็นนี้กันค่ะอุ๊งอิ๊งค่ะได้ออกมาบอกว่าสมเด็จฮุนเซนมีความห่วงใยนายทักษิณแล้วก็มีการนัดหมายนายทักษิณโดยตรงซึ่งก็ไม่ได้นัดหมายผ่านใครค่ะส่วนสำหรับอาการของนายทักษิณขณะนี้ค่ะมีอาการความดันโลหิตสูงเล็กน้อยแต่ไม่ถึงขั้นต้องกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนสภาพจิตใจค่ะก็ค่อยๆดีขึ้นส่วนตัวค่ะได้สอบถามหลายๆคนที่อยู่ในที่เดียวนานๆซึ่งก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักนิดทีนี้ค่ะเราจะมาย้อนความสัมพันธ์ของนายทักษิณแล้วก็ฮุนเซนกันค่ะว่าเริ่มความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อกันแบบนี้ได้อย่างไรเหตุการณ์แรกค่ะเดอะพนมเปญโพสต์ได้ออกมารายงานว่าความสัมพันธ์ของนายทักษิณแล้วก็ฮุนเซนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ก่อนนายทักษิณจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีราวปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และเมื่อทักษิณเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มบริษัทของตระกูลชินวัตรได้เข้าไปทำกิจการในประเทศกัมพูชาซึ่งทักษิณค่ะเคยกล่าวไว้ว่าในอาเซียนน่ะเรามีพี่น้องสามคน คนโตคือสุลต่านบรูไน คนที่สองคือผม คนที่สามก็คือสมเด็จฮุนเซน ตลอดเวลาที่ผมถูกรังแก บรูไนแล้วก็กัมพูชาเนี่ยอนุญาตให้ผมพบพี่น้องเสมอ และนี่คือคำอธิบายความสัมพันธ์ค่ะ เหตุการณ์ที่สองค่ะคือเปิดบ้านพักรับทักษิณระหว่างหนีคดี ตั้งทักษิณเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเลยค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพียงสามปีหลังที่ทักษิณค่ะถูกรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้เขาต้องลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีค่ะ ทีนี้ฮุนเซนเนี่ยได้เปิดบ้านพักในกรุงพนมเปญต้อนรับทักษิณระหว่างการหลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศ ฮุนเซนนะคะก็ได้แต่งตั้งให้ทักษิณค่ะเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว รวมถึงเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลกัมพูชาด้านเศรษฐกิจอีกด้วยขณะที่ประเทศไทยค่ะมีนายกรัฐมนตรีชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งสลับขั้วรัฐบาลจากรัฐบาลพลังประชาชนเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลประชาธิปัตย์ก่อนที่ทักษิณค่ะจะลาออกในเวลาต่อมา เหตุการณ์ที่สามค่ะกัมพูชาไม่ส่งตัวทักษิณกลับมาดำเนินคดีในไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ไทยได้ยื่นหนังสือขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะของกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชา แต่ทางกัมพูชาค่ะทำหนังสือยืนยันว่าจะไม่ส่งตัวนายทักษิณกลับไทยโดยเหตุผลเรื่องกระบวนการยุติธรรมของไทยค่ะ เหตุการณ์ที่สี่ค่ะเปิดทางเสื้อแดงจัดเวทีพบทักษิณที่กัมพูชาหลังจากการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพัน พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะพรรคเพื่อไทยนะคะกลับมาเป็นรัฐบาลโดยส่งยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้เป็นน้องสาวเนี่ยขึ้นนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำหญิงคนแรกของไทยค่ะวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะกลุ่มนปชได้จัดเวทีปราศัยฉลองสงกรานต์ที่จังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชาภายใต้การอนุญาตของฮุนเซนค่ะและเหตุการณ์ที่ห้า ทักษิณพี่ทูลหัวของฮุนเซนวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก่อนหน้าการเดินทางกลับไทยไม่กี่วัน ทักษิณและก็ยิ่งลักษณ์ได้เดินทางไปร่วมวันคล้ายวันเกิดครบ เจ็ดสิบเอ็ด ของฮุนเซนที่เมืองเมืองหนึ่งในประเทศกัมพูชาค่ะซึ่งเป็นบ้านเกิดของฮุนเซน ฮุนเซนค่ะระบุว่าทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์เนี่ยได้พักที่บ้านเขาหนึ่งคืนพอเช้าวันถัดมาค่ะพวกเขาก็รับประทานอาหารเช้าร่วมกันจากนั้นก็เดินทางกลับจากกัมพูชาพร้อมทั้งระบุด้วยค่ะว่าทักษิณน่ะคือพี่ทูนหัวซึ่งมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นค่ะมานานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก่อนทักษิณนะคะจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยค่ะบอกได้เลยค่ะว่าความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแบบนี้เนี่ยตัดไม่ขาดแน่นอนค่ะและเร็วๆนี้ค่ะเราอาจจะได้เห็นการดินเนอร์แบบนี้อีกแน่นอนค่ะ